ค่ะเด็กๆคะเมื่อเราทำกิจกรรมศิลปะเสร็จแล้วช่วงต่อไปก็มาพบกับคุณครูเปรี้ยวเหมือนเดิมนะคะ ในช่วงกิจกรรมแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เตรียมใบงานให้ครบทั้ง 3 วิชานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันทีละ 1 วิชาค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่วิชาที่ 1 กันเลยนะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูซิว่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ นี่เลยวันนี้นะคะไม่ใช่สระแล้วนะคะเด็กๆคะแต่เป็นคำนะคะเป็นคำเลย นี่นั่นก็คือคำว่าตลาดนะคะเด็กๆคะตลาดนะคะ เด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ เคยได้ยินบางคนก็เคยไปด้วยนะคะ ตลาดที่มีอะไรคะ มีแม่ค้าพ่อค้าขายของเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเนี่ยใช้ดินสอนะคะ เขียนตามเส้นประค่ะ2บรรทัดแรกนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ อีก3บรรทัดข้างหลังนะคะ ให้เด็กๆใช้ทำยังไงคะ ลองเขียนเองค่ะคำว่าตลาดนะคะ ก็ดูจากข้างบนตรงนี้นะคะนำมาเขียนตรงนี้นะคะ ให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยข้างบนมี พ่อค้าคนนี้ค่ะกำลังขายของอยู่แต่ยังไม่มีสีสันเลย ให้เด็กๆค่ะใช้สีระบายสีให้สวยงามนะคะ ส่วนข้างล่างนี้ให้เด็กๆเขียนชื่อด้วยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ต่อกันที่วิชาที่ 2 กันเลยนะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่อง นี้กันค่ะ นี่ วันในสัปดาห์นะคะ ใน 1 สัปดาห์เนี่ยว่ามีกี่วันนะคะ ด้านซ้ายมือของเด็กๆนะคะ จะเป็นวันในภาษาไทยนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือของเด็กๆค่ะ เป็นวันในภาษาอังกฤษนะคะ แล้วตรงกลางค่ะเด็กๆคะก็จะเป็นเลข 1 ถึงเลข 7 นะคะ 1 สัปดาห์เนี่ยมีกี่วันคะ มี 7 วันนะคะ เขาก็เลยมีเลข 1 ถึงเลข 7 มาให้เด็กๆนะคะ เด็กๆลองดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อย่างตัวอย่างแรกเลย นั่นก็คือ 1 ค่ะ 1 วันอะไรคะ วันอาทิตย์นะคะ ก็เป็นคำว่าภาษาอังกฤษก็คือ Sun อะไรคะ Sunday นะคะ เขาก็เอาเลข 1 เนี่ยโยนไปที่วันอาทิตย์ แล้วก็โยนไปที่ Sunday ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ 2 ค่ะ 2ต้องเป็น วันจันทร์ค่ะ เด็กๆต้องลองดูค่ะ วันจันทร์อยู่ไหนนะ วันจันทร์อยู่ไหน อันนี้ไหมคะ ยังไม่ใช่ นี้ก็คือวันอังคารนะคะ อันนี้เป็นวันอาทิตย์ อันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ อันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์อยู่ไหนคะ วันจันทร์อยู่นี่ให้เด็กๆนำดินสอหรือสีก็ได้นะคะ โยนไปหาวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ภาษาอังกฤษว่า Monday เด็กๆลองดูสิคะ Monday อยู่ไหนคะ นี่เลย อยู่นี่เลยค่ะ Monday นะคะ ส่วนข้อต่อไปนะคะ เด็กๆก็ลองทำดูนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะเสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆอย่าลืมนะคะ ข้างล่างเขียนชื่อนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ถึงวิชาที่ 3 แล้วนะคะ วิชาสุดท้ายนั่นก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เลยเด็กๆเปิดมาเลยนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆลองดูนะคะ ซ้ายมือของเด็กๆเนี่ยนี่ซ้ายมือตรงนี้นะคะ เป็นอะไรคะ เป็นรูปทรงค่ะ ข้างช่องที่ 1 เป็นรูปทรงอะไรคะ วงกลมค่ะ ช่องที่ 2 ค่ะ เป็นรูปทรงอะไรคะ สามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ช่องที่ 3 ค่ะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ และช่องที่ 4 เป็นรูปทรง เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยวงกลมรูปภาพนะคะ ที่เหมือนกับรูปทรงข้างหน้านี้เลยนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 นี้เลยค่ะ ข้อที่ 1 เป็นรูปทรงกลมนะคะ เด็กๆลองดูรูปภาพ 3 ภาพนี้ อันไหนคะเป็นรูปทรงกลมคะ ภาพนี้ไหมคะ ภาพนี้ไหมคะ ภาพนี้ไหมคะถ้าภาพนี้เด็กๆก็ใช้ดินสอนะคะ วงกลมนะคะ วงกลมให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเด็กๆวงกลมเสร็จเด็กๆก็ระบายสีด้วยนะคะ ส่วนข้อต่อไปเด็กๆก็ลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เขียนชื่อข้างล่างนี้แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมแบบฝึกหัดของครูเปรี้ยววันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ คอยติดตามนะคะว่าครั้งหน้าเนี่ยครูเปรี้ยวจะให้ทำอะไรในช่วงแบบฝึกหัดนะคะสำหรับวันนี้ครูเปรี้ยวขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ